บทที่ สามสิบหก โทนี่ฟื้นความหวังบทที่ สามสิบหก โทนี่ฟื้นความหวัง หลังจากได้รับโดนัทแล้วโทนี่ก็บินขึ้นไปบนหลังคาร้านเบเกอรี่แล้วนั่งลงและเพลิดเพลินกับช่วงเวลาอันเงียบสงบ อย่างไรก็ตามเขาเพิ่งทำโดนัทเสร็จไปสองชิ้น เมื่อมีไข่ตุ๋นตาเดียวสวมเสื้อโค้ทหนังสีดำปรากฏขึ้นในขอบเขตการมองเห็นของเขา โทนี่รู้สึกว่าทันใดนั้นขนมในมือของเขาก็มีรสชาติไม่อร่อยอีกต่อไป เนื่องจากชายคนนี้ชื่อนิกฟิวรี่เขาจึงเป็นหัวหน้าสายลับของ S H I E L D และเนื่องจากครั้งหนึ่งเขาเคยแอบเข้าไปในบ้านของโทนี่โดยไม่ได้รับอนุญาต ไอรอนแมนกรุณาลงจากหลังคาเดี๋ยวนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน ฟิวรี่พูดคำขออย่างชัดเจนแต่น้ำเสียงของเขามีความหมายอย่างไม่ต้องสงสัย และหลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะรอให้โทนี่ตอบ แต่หันหลังกลับและจากไป ราวกับว่าโทนี่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องไปกับเขา โทนี่ไม่ชอบทัศนคติของฟิวรี่มากนัก แต่เขาก็ยังติดตามเขาอยู่เล็กน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่ฟิวรี่ต้องการพูดถึงเมื่อเขามาหาเขา หลังจากนั้นไม่กี่นาทีโทนี่ก็เริ่มเสียใจว่าทำไมเขาถึงไม่บินหนีไป เพราะทันทีที่เขาและฟิวรี่มานั่งในร้านอาหาร พวกเขาจึงถูกวางแผนอย่างลับๆ ด้วยเข็มแหลมคมและของเหลวที่ไม่รู้จักบางส่วนก็ถูกฉีดเข้าไปในร่างกายของเขา สิ่งที่ทำให้โทนี่ไม่พอใจมากขึ้นไปอีกก็คือคนที่วางแผนต่อต้านเขากลับกลายเป็นนาตาลี ผู้ช่วยคนใหม่ที่เขาเพิ่งจ้างมาไม่นานนี้ ต้องขอบคุณเขาที่ไว้วางใจนาตาลีมากก่อนหน้านี้ เขาถึงกับปล่อยให้เธอสวมปืนใหญ่ของไอรอนแมนเพื่อตีขวดไวน์ รู้ยังแม้แต่เปปเปอร์ก็ยังไม่ใส่ คุณถูกไล่ออกแล้ว นาตาลี โทนี่พูดด้วยใบหน้าเข้ม ฉันไม่ได้ทำงานให้คุณตั้งแต่แรกแล้วคุณสตาร์ค นาตาลีไม่สนใจ นี่คือเจ้าหน้าที่นาตาชา โรมานอฟแนะนำโทนี่ ตอนแรกคุณแอบเข้าไปในบ้านของฉันและรอที่จะทำให้ฉันกลัว แล้วคุณก็ส่งสายลับเข้ามาแทรกซึมบริษัทของฉัน คุณต้องการอะไรจากฉันกันแน่ ฉันจำได้ว่าฉันบอกคุณก่อนหน้านี้ว่าฉันไม่สนใจทีมซูเปอร์ฮีโร่ของคุณ สนใจ โทนี่ถามอย่างไม่อดทน คุณทำเรื่องโง่ๆมากเกินไปในการทำลายตนเองในช่วงเวลานี้ คุณยังมอบชุดเหล็กของคุณให้กับเจมส์โรดด้วย ใครจะรู้ว่าเมื่อไรคุณจะมอบบางสิ่งให้กับใครบางคนอีกครั้ง ฟิวรี่กล่าวอย่างเคร่งขรึม คุณรู้ไหมว่ามีเทคโนโลยีลับสุดยอดมากมายใน Stark Industries ที่อยู่เหนือกาลเวลาเมื่อสิ่งเหล่านี้รั่วไหลออกสู่โลกภายนอก พวกเขาจะมีผลกระทบต่อโลกมากน้อยเพียงใด มันเป็นหน้าที่ของชิลด์ที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น ฉันไม่ได้รอแต่เขาเอามันออกไป โทนี่ปกป้องอย่างแข็งขัน คุณบอกว่าเจมส์โรดขโมยชุดไอรอนแมนของคุณ คุณคิดว่าใครจะเชื่อเรื่องไร้สาระนี้ ฟิวรี่พูดด้วยความโกรธว่า อย่างไรก็ตามเราต้องการปฏิบัติต่อคุณเพื่อป้องกันไม่ให้คุณทำพฤติกรรมไร้เหตุผลและมีแนวโน้มทำลายตนเองต่อไป ไม่จำเป็นตราบใดที่คุณให้ฉันอีกสองกล่องจากกล่องที่คุณเพิ่งจอดฉันด้วย มันเรียกว่าอะไร ฉันจะไม่เป็นไร ลิเธียมไดออกไซด์สิ่งนี้สามารถบรรเทาอาการพิษของแพลเลเดียมได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น แต่มันไม่สามารถรักษาคุณได้คุณยังต้องหาสิ่งทดแทนแพลเลเดียม ความผิดหวังแวบวาบขึ้นมาในดวงตาของโทนี่ ฉันได้ลองการผสมผสานองค์ประกอบที่รู้จักทั้งหมดแล้ว และไม่มีองค์ประกอบใดที่สามารถทดแทนธาตุแพลเลเดียมได้ ไม่ฉันมาที่นี่เพียงเพื่อจะบอกว่าคุณยังไม่ได้ลองทั้งหมดเลย ฟิวรี่ส่ายหัวและคิดกับตัวเอง หลังจากช่วยชีวิตคุณในครั้งนี้ ไอรอนแมนจะถูกมัดอย่างแน่นหนากับรถถังของชิลด์ ฉันไม่ได้ลองทั้งหมดเลยเหรอ โทนี่ขมวดคิ้วและเริ่มคิดว่าอันไหนในตารางธาตุที่เขาไม่ได้ลอง แต่หลังจากลองคิดดูแล้วเขาก็มั่นใจมากกว่าเขาได้ลองทั้งหมดแล้ว ตารางธาตุเดี๋ยวก่อน ทันใดนั้นก็มีความคิดแวบขึ้นมาในใจของโทนี่ คงจะดีไม่น้อยหากเขาเพิ่งพบธาตุต่างๆนอกตารางธาตุ องค์ประกอบใหม่เอี่ยมหรือการผสมผสานขององค์ประกอบที่มนุษย์ไม่เคยค้นพบ มีเรื่องแบบนี้ในโลกด้วยเหรอ เป็นไปได้ไหมที่จะสร้างองค์ประกอบใหม่เทียม เฮดูเหมือนว่าจะมี เลือดสีฟ้า นับตั้งแต่ที่โอสบอนกรุ๊ปประกาศเรื่องมนุษย์ไบโอนิกแหล่งพลังงานของเหลวอันลึกลับนี้ทำให้เกิดความโกลาหล เนื่องจากมนุษย์ไบโอนิกยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ และไม่มีตัวอย่างสำหรับการทดสอบ จึงไม่มีใครรู้ว่าองค์ประกอบเฉพาะของเลือดสีน้ำเงินคืออะไร เป็น แต่สำหรับโทนี่ที่ได้ลองผสมผสานองค์ประกอบต่างๆทั้งหมดแล้วอย่างน้อยเขาก็แน่ใจว่าเขาไม่พบสสารใดๆที่มีลักษณะคล้ายเลือดสีน้ำเงิน กล่าวอีกนัยหนึ่งเลือดสีน้ำเงินไม่ได้อยู่ในตารางธาตุจริงๆ ดังคำพูดที่ว่ามีคำเดียวที่ทำให้คนช่างฝันตื่นขึ้น และตอนนี้โทนี่ก็ตระหนักได้ว่าเขาตกอยู่ในความเข้าใจผิดโดยสิ้นเชิง ในจิตใต้สำนึกของโทนี่เขาใช้องค์ประกอบทั้งหมดด้วยตัวเองและไม่พบวิธีแก้ปัญหาที่สามารถแทนที่ธาตุแอร์พลเลเดียมอได้ ดังนั้นมันจึงเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับผู้อื่น และแล้วเขาก็ถูกกลืนกินภายในเพราะเขาได้ใช้การเรียนรู้มาตลอดชีวิตจนหมดสิ้นแต่ไม่สามารถช่วยชีวิตได้ ชีวิตของเขาเอง เป็นผลให้เขาเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของเลือดสีน้ำเงินโดยไม่รู้ตัว แน่นอนว่านี่เกี่ยวข้องกับโทนี่เองที่ไม่สนใจข่าวเกี่ยวกับหุ่นยนต์มากนัก ท้ายที่สุดขณะที่แฮร์รี่กำลังจัดแสดงโคลเอในงานสตาร์เอ็กโปโทนี่ก็กำลังตามใจตัวเองไปกับการแข่งรถในโมร็อกโก ในขณะนี้ความหวังในการใช้ชีวิตกลับจุดประกายขึ้นมาอีกครั้งในสายตาของโทนี่ เมื่อเห็นแววตาของเขาฟิวรีก็รู้ว่าถึงเวลาแล้วดังนั้นเขาจึงพร้อมที่จะเปิดเผยมรดกที่โฮเวิร์ดพ่อของโทนี่ทิ้งไว้ให้เขา โทนี่มีองค์ประกอบใหม่ที่ไม่รู้จัก โดยไม่คาดคิดก่อนที่เขาจะพูดจบโทนี่ก็ลุกขึ้นยืนทันที ใช่ฉันรู้มันอยู่ในกลุ่มออสบอร์น อะไรนะไม่ใช่ ฉันหมายถึงพ่อของเธอ เดี๋ยวนะ ใบหน้าของฟิวรี่แข็งค้างและเขาก็รู้ทันทีว่าโทนี่อาจเข้าใจผิด จึงรีบหยุดเขาไว้ น่าเสียดายที่โทนี่ซึ่งเต็มไปด้วยเลือดสีฟ้าในเวลานี้ ไม่มีความตั้งใจที่จะฟังสิ่งที่ฟิวรี่ต้องการจะพูด เขาไม่ชอบใครเลยตอนที่สวมหมวกกันน็อกทุบกระจกแล้วบินขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาฝากข้อความไว้แต่ไกล โปรดไปที่เปปเปอร์พอตเพื่อชดเชยแก้วนั้น อัญญประกาศคู่จุดๆๆตอนนี้เราจะทำอย่างไรครับท่าน นาตาชามองไปที่ความโกรธที่มีหน้ามืดแล้วถาม คุณยังต้องถามอีกเหรอ ไปที่ออสบอร์นทาวเวอร์ แต่ท่านเนื่องจากเหตุการณ์ครั้งล่าสุดกับนกไบโอนิก ฉันเกรงว่าแฮร์รี่ออสบอร์นจะไม่ต้อนรับพวกเรา นาตาชาเตือน ตามคำทำนายของโคสันถ้าคนใดคนหนึ่งของเราถูกค้นพบโดยแฮร์รี่อีกครั้ง อาจทำให้เกิดเหตุที่ไม่จำเป็นความขัดแย้ง อัญญประกาศคู่จุดๆๆไปบ้านสตาร์กอเราจะรอเขากลับมา ฟิวรี่เงียบไปสักพักแล้วพูด เส้นประยาวเส้นประยาว หอคอยออสบอร์น เพราะฉะนั้นเพราะเหตุนี้คุณจึงมาหาฉันเพื่อขอเลือดสีน้ำเงิน คุณสตาร์ค แฮร์รี่ถามขณะมองดูไอรอนแมนที่เต็มไปด้วยฝุ่น ใช่ฉันรู้ว่าคำขอของฉันไม่สมเหตุสมผล แต่เลือดสีน้ำเงินของคุณอาจเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ ไม่ว่าจะต้องใช้เงินเท่าไหร่ฉันแค่หวังว่าคุณจะขายเลือดสีน้ำเงินให้ฉันได้ แม้ว่าจะเป็นเพียงหยดเดียวก็ตาม ตัวอย่าง โทนี่พยักหน้าและมองแฮร์รี่อย่างคาดหวัง มันยากที่จะจินตนาการว่าจะมีใครสักคนที่ภาคภูมิใจพอๆกับเขาแสดงสีหน้าเช่นนั้น ฉันรู้ว่าคุณกำลังรีบแต่อย่าเพิ่งกังวลไปนะคุณสตาร์ค แฮร์รี่โบกมือส่งสัญญาณให้โทนี่ใจเย็นก่อนบทที่ สามสิบเจ็ด Cosmic Cube หรือ Cosmic Cube บทที่ สามสิบเจ็ด Cosmic Cube หรือ Cosmic Cube ถ้าคุณต้องการมันจริงๆ ฉันสามารถขายเลือดสีฟ้าให้คุณได้นะคุณสตาร์ค แต่ฉันเกรงว่ามันจะไม่ตรงตามความต้องการของคุณ เลือดสีน้ำเงินไม่สามารถแทนที่ธาตุแอร์พลเลเดียมอในเครื่องปฏิกรณ์อาร์คได้ เมื่อเผชิญหน้ากับการจ้องมองอย่างคาดหวังของโทนี่ แฮร์รี่ส่ายหัวเล็กน้อยแล้วพูด บลูบลัดเป็นหนึ่งในเครื่องประดับที่สำคัญของมนุษย์ไบโอนิก และเดิมทีเป็นผลิตภัณฑ์ที่จะขายตามปกติในอนาคต แม้ว่าจะยังไม่ได้เปิดตัวแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะขายให้กับไอออนแมนล่วงหน้า จะรู้ได้ยังไงถ้าไม่ลอง โทนี่พูดด้วยสายตาแน่วแน่เขาเหมือนคนจมน้ำกำลังคว้าเชือกไว้ บางทีเชือกอาจรับน้ำหนักของเขาไม่ได้และหักครึ่งระหว่างทางขึ้น แต่ถ้าคุณไม่ลองดูคุณจะต้องรอความตายเท่านั้น ก็คุณเพิ่งบอกว่านิกเฟอรี่ผู้กำกับของชิลบอกคุณว่ามีองค์ประกอบใหม่ในโลกเหรอ แฮร์รี่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วถาม ใช่แล้วคุณอาจไม่รู้ว่าชิลคืออะไรพวกเขาเป็นกลุ่มสายลับๆที่ชอบแทรกซึมผู้อื่นทุกที่ ฉันรู้ว่าชิลทำอะไรบ้างครั้งหนึ่งพวกเขาส่งสายลับไปขโมยความลับของกลุ่มออสบอร์นและฉันก็จับเขาได้คาหนังคาเขา เมื่อได้ยินว่าแฮร์รี่ได้จัดการกับชิลด้วยโทนี่ก็แปลกใจเล็กน้อยและพูดว่าพวกเขาแทรกซึมเข้าไปในกลุ่มออสบอร์นด้วยหรือเปล่า เรื่องมันผ่านไปแล้วไม่จำเป็นต้องพูดถึงมันอีกคุณไม่อยากรู้เหรอว่าองค์ประกอบใหม่ๆที่นิกเฟอรี่ต้องการจะบอกคุณมีอะไรบ้าง แฮร์รี่เล่าถึงเรื่องการจับมอกกิ้งเบิร์ดทั้งเป็นโดยไม่ตั้งใจ คุณหมายถึงอะไร เขาไม่ได้หมายถึงเลือดสีน้ำเงินเหรอ โทนี่ถามอย่างสับสน เป็นไปไม่ได้ที่คนสำคัญอย่างผู้อำนวยการชิลจะมาพบคุณเพียงเพื่อบอกข่าวดังกล่าวแก่คุณ เขาอาจขอให้เจ้าหน้าที่ชิลที่ซุ่มซ่อนอยู่รอบตัวคุณทำงานนี้ก็ได้ แฮร์รี่วิเคราะห์ ยิ่งกว่านั้นแม้ว่าเลือดสีน้ำเงินจะช่วยคุณได้จริงๆ แต่โอสบอร์นกรุ๊ปก็ยังช่วยชีวิตคุณได้ไม่ใช่ S H I E L D มันไม่สามารถขายของหรือผลประโยชน์ใดๆให้กับคุณได้ทำไมนิกเฟอรี่ถึงมาพบคุณด้วยตนเองเขาชอบคุณหรือเปล่า งั้น ฟิวรี่อยากจะบอกฉันจริงๆว่าชิลได้เชี่ยวชาญองค์ประกอบใหม่ของตัวเองแล้วเหรอ โดยใช้ความโปรดปรานในการช่วยชีวิตของฉันเพื่อให้ฉันตกลงที่จะเข้าร่วมทีมสุดยอดของพวกเขา โทนี่ชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เขาไม่ได้พูดครึ่งประโยคสุดท้าย เขาแค่คิดในใจ แม้ว่าเขาจะไม่สนใจทีมซูเปอร์ฮีโร่ของนิกเฟอรี่แต่นี่ก็เป็นความลับและยิ่งมีคนรู้เรื่องนี้น้อยเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น โทนี่ไม่รู้ว่าเขาพูดหรือไม่แต่แฮร์รี่รู้อยู่ในใจ พูดตามตรงฉันไม่คิดว่าชิลจะมีระดับทางเทคนิคในการสร้างองค์ประกอบใหม่ๆ คุณจำ Strategic Science Corp ที่พ่อของคุณร่วมก่อตั้งได้ไหม แฮร์รี่ถาม แม้ว่าฉันจะจำไม่ได้แต่นิกเฟอรี่ก็บอกฉันครั้งหนึ่งว่า S H I E L D สืบทอดสมาชิกดั้งเดิมของ Strategic Science Corp องค์ประกอบใหม่ชิลบอกคุณอาจเป็นโครงการวิจัยของมอด็อกเตอร์ ฮาวเวิร์ดในช่วงชีวิตของเขา ทันทีที่แฮร์รี่พูดจบโทนี่โบกมือและปฏิเสธ เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เลย สภาพโครงสร้างพื้นฐานในขณะนั้นไม่เพียงพอที่จะสนับสนุนการวิจัยองค์ประกอบใหม่ๆ คุณพูดถูกฉันก็เลยอยากจะแสดงอะไรบางอย่างให้คุณดู แฮร์รี่วางมือบนโต๊ะโปร่งใสจากนั้นภาพโฮโลแกรมก็ถูกฉายออกมา กลายเป็นแผนที่ต่อหน้าโทนี่ นี่คือแผนผังของงาน Stark Expo ทำไมคุณถึงแสดงสิ่งนี้ให้ฉันดู โทนี่มั่นใจในความเร็วในการคิดของเขามาโดยตลอด แต่ตอนนี้เขาพบว่าเขาตามความคิดของแฮร์รี่ไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าคุณเอาต้นไม้ถนนและอาคารใหม่ๆบางส่วนที่ถูกเพิ่มเข้ามาในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาออกไป ส่วนที่เหลือของแผนจะเป็นอย่างไร แฮร์รี่พูดขณะที่เขาลบส่วนที่กล่าวมาข้างต้นออกจากแผน อะตอม โทนี่มองแผนผังที่เหลือด้วยสีหน้าตกตะลึง หากเขายังไม่เข้าใจในตอนนี้ฟิสิกส์ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คงไม่มีประโยชน์ นี่คือนิวเคลียสนั่นคือนิวตรอนและมีโปรตอนอยู่ตรงนั้นคุณค้นพบสิ่งนี้ได้อย่างไร เมื่อก่อนผมเข้าร่วมงานเอ็กซ์โปผมชอบฉากและบรรยากาศที่นั่นผมเลยถ่ายรูปทางอากาศของงานเอ็กซ์โปแบบพาโนรามา จากนั้นเมื่อผมดูผลงานที่เสร็จแล้ว บางทีนั่นอาจเป็นมุมมองของผมในตอนนั้น แต่ผมพบว่ามีนั้นเป็นรูปแบบหนึ่งขององค์การจัดอาคารของงานแสดงสินค้า และหลังจากศึกษามาระยะหนึ่งแล้ว ฉันก็ค้นพบว่านี่เป็นองค์ประกอบใหม่ แฮร์รี่เล่าเรื่องนี้อย่างจริงจัง โดยสังเกตว่าเขาไม่ได้พูดไร้สาระเลยเพราะเขามีภาพถ่ายทางอากาศของงานแสดงสินค้า ท้ายที่สุดแล้วภาพวาดหรือแบบจำลองการออกแบบดั้งเดิมของ Stark Expo ยังไม่ได้ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ วิธีที่ง่ายที่สุดและตรงไปตรงมาที่สุดในการรับแผนผังชั้นคือการถ่ายภาพทางอากาศ สำหรับเหตุผลที่แฮร์รี่ทำสิ่งนี้ แน่นอนว่าเป็นเพราะธาตุใหม่นี้ที่สามารถปล่อยพลังงานได้มากกว่านิวเคลียร์ฟิวชัน แต่หลังจากที่แฮร์รี่ได้รับแผนผังชั้นแล้ว เขาก็เพียงแต่บันทึกข้อมูลโดยไม่ได้สร้างมันขึ้นมาจริงๆจนถึงตอนนี้เพราะเขาไม่สามารถระบุได้ว่าองค์ประกอบใหม่นี้คืออะไร ถ้ามันอยู่ในจักรวาลภาพยนตร์มันจะเป็นไอโซโทปของ Cosmic Cube โดยไม่มีข้อยกเว้นและจะไม่มีปัญหาเลย แต่จักรวาลที่แฮร์รี่ตั้งอยู่นั้นไม่ใช่จักรวาลภาพยนตร์อย่างแน่นอน ดังนั้น Cosmic Cube มีอยู่จริงหรือไม่นั้นยังเป็นคำถามอยู่ เป็นไปได้ด้วยซ้ำว่า Cosmic Cube มีอยู่ที่นี่ Cosmic Cube เป็นเพียงพาหะของ Space Gems ในจักรวาลภาพยนตร์และไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับมันโต้ตอบกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดในอาณาจักรเหนือธรรมชาติเพื่อเชื่อมต่อ Cosmic Cube มีความสามารถอันทรงพลังในการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงตามความต้องการภายในของผู้ใช้ มันเป็นเครื่องจักรแห่งความปรารถนาขั้นสูงสุดที่สามารถล้มล้างลิขสิทธิ์ได้ ยิ่งกว่านั้นสิ่งนี้ยังสามารถผลิตขึ้นมาได้ในปริมาณมาก แม้ว่าเงื่อนไขในการสร้างมันก็คือการเปิดออกก็ตาม ดินแดนที่อยู่นอกเหนือความร้าวฉาน หากสิ่งที่ฮาวเวิร์ดค้นพบในจักรวาลนี้ไม่ใช่ไอโซโทปของอัญมณีอวกาศ แต่เป็นไอโซโทปของ Cosmic Cube พลังงานที่ปล่อยออกมาจากไอโซโทปนี้แทบจะมองว่าเป็นการขโมยพลังงานในอาณาจักรเหนือธรรมชาติ นั่นหมายความว่าการสร้างไอโซโทปนี้มีแนวโน้มที่จะเตือนเหล่าเทพผู้อยู่เหนือธรรมชาติในอาณาจักรเหนือธรรมชาติ แม้ว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่สิ่งมีชีวิตระดับจักรวาลผู้มีอำนาจทุกอย่างจะทำอะไรกับแฮร์รี่ แต่ความเสี่ยงของสิ่งนั้นสูงเกินไป ไม่ต้องพูดถึงว่ายังไม่ชัดเจนว่าเป็นลูกบาศก์รูบิกหรือลูกบาศก์เว้นแต่เขาจะมั่นใจในความปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แฮร์รี่จะไม่สังเคราะห์ไอโซโทปอย่างจริงจัง ส่วนวิธีการกำหนดความปลอดภัยนั้น แน่นอนว่าให้คนอื่นสำรวจทางก่อนแล้วค่อยติดตามหลังผ่านไปได้สำเร็จ เดิมทีแฮร์รี่วางแผนที่จะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ชิลติดต่อโทนี่และโทนี่สร้างไอโซโทปด้วยตัวเอง และยืนยันว่าไม่มีความเสี่ยงแฮร์รี่ก็สามารถสร้างไอโซโทปของเขาเองได้อย่างใจเย็น ความก้าวหน้าของพลังงานจะนำมาซึ่งความก้าวหน้าครั้งสำคัญในทุกเทคโนโลยีของโอสบอร์นกรุ๊ปซึ่งจะเป็นประโยชน์โดยไม่มีอันตรายใดๆ แค่แฮร์รี่ไม่คาดคิดว่าชิลจะติดต่อกับโทนี่แต่ด้วยสถานการณ์แปลกๆผสมผสานกันโทนี่จึงพบเขา ตอนนี้แฮร์รี่บอกโทนี่ถึงความลับของไอโซโทปซึ่งไม่เพียงแต่จะทำให้โทนี่ทดสอบความปลอดภัยของไอโซโทปในนามของเขาเท่านั้น แต่ยังได้รับความโปรดปรานในการช่วยชีวิตไอรอนแมนอีกด้วย ข้อตกลงที่ดีขนาดนี้แฮร์รี่จะไม่ขาดทุนหนึ่งร้อยล้านถ้าเขาไม่ทำเหรอ สถานที่จัดงาน Stark Expo ครั้งนี้เป็นไปตามการออกแบบของมดรฮาวเวิร์ดตั้งแต่งานนิทรรศการครั้งแรก กล่าวอีกนัยหนึ่งองค์ประกอบใหม่นี้ถูกค้นพบครั้งแรกโดยมิสเตอร์สตาร์กอร์พ่อของคุณ ในที่สุดแฮร์รี่ก็พูดว่าชิลได้รับมรดกผลการวิจัยทั้งหมดของ Strategic Science Corp บางทีนี่อาจเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการบอกคุณบทที่ สามสิบแปด เลิกรา บทที่ สามสิบแปด เลิกรา ต่อมาไอออนแมนก็บินออกไปจากหลังคาของโอสบอร์นทาวเวอร์ บนอาคารที่อยู่ห่างไกลเจ้าหน้าที่ เอส เอช ไอ อี แอล ดี หลายคนในชุดเครื่องแบบสีดำเห็นเหตุการณ์นี้และรายงานต่อนิกเฟอรี่ทันที ท่านครับไอออนแมนออกจากกลุ่มโอสบอร์นแล้วและตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปยังสตาร์คทาวเวอร์ ฉันเข้าใจโคสันรออยู่ที่สตาร์คทาวเวอร์ล่วงหน้าแล้วเหรอ โอเคให้เขาหาทางรั้งโทนี่ไว้ ฟิวรี่สั่งอย่างใจเย็น หันกลับมาเหรอ ถัดจากเขานาตาชาโรมานอฟซึ่งกำลังขับรถไปยังที่อยู่ของสตาร์กอร์ถามอย่างรู้เท่าทัน ใช่แล้วไปที่สตาร์คทาวเวอร์ให้เร็วที่สุด หลังจากนั้นไม่กี่นาที โทนี่ลงจอดที่สตาร์คทาวเวอร์โดยสวมชุดเหล็ก เดิมทีเขาต้องการกลับไปที่ห้องทดลองของเขาและใช้เวลาเพื่อเริ่มสังเคราะห์องค์ประกอบใหม่ๆ แต่หลังจากเห็นเปปเปอร์ยืนอยู่บนดาดฟ้าแต่เช้า ดูเหมือนเธอกำลังรอใครสักคนและมีเจ้าหน้าที่วัยกลางคนหัวล้านยืนอยู่ข้างๆเธอทันใดนั้นโทนี่ก็รู้สึกได้ถึงความรู้สึกที่ไม่มีใครรู้จักในหัวใจของเขา เมื่อแฮร์รี่บอกเขาว่าจริงๆแล้วงาน Stark Expo เป็นแผนภาพโครงสร้างขององค์ประกอบใหม่ เขาตระหนักว่าชิลน่าจะต้องการนำผลการวิจัยของบิดาผู้ให้กำเนิดของเขาไปมอบให้เป็นยาช่วยชีวิต เขายังอยากจะขอบคุณชิลด้วยซ้ำช่วยชีวิตเขา โทนี่ค้นหาในฐานข้อมูล Stark Industries ทั้งหมดแต่ไม่พบบันทึกการวิจัยของฮาวเวิร์ดเกี่ยวกับองค์ประกอบใหม่ๆ แต่ถ้านี่เป็นโปรเจกต์ลับสุดยอดที่ไม่สามารถรั่วไหลออกสู่โลกภายนอกได้จริงๆฮาวเวิร์ดจะสร้างแบบจำลองแรกของงาน Stark Expo และสร้างสวนสาธารณะอย่างเปิดเผยให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็นได้อย่างไร การเคลื่อนไหวของฮาวเวิร์ดเห็นได้ชัดว่าด้วยความหวังว่าวันหนึ่งอัจฉริยะจะค้นพบกลเม็ดในแผนที่นิทรรศการและทำการวิจัยที่ยังสร้างไม่เสร็จในปีนั้น ชิลติดต่อกับโทนี่มาเป็นเวลานานและพวกเขาสามารถชี้เรื่องนี้ให้โทนี่ทราบโดยตรงได้ตลอดเวลา แต่พวกเขามักจะปกปิดการมีอยู่ขององค์ประกอบใหม่และการมีส่วนร่วมของฮาวเวิร์ดซึ่งขัดกับความตั้งใจเดิมของฮาวเวิร์ดอย่างเห็นได้ชัด ชิลหมายถึงอะไรโดยการทำเช่นนี้ โทนี่ไม่รู้และเขาไม่อยากรู้เขารู้แค่ว่าพฤติกรรมของชิลคือการขโมยผลการวิจัยของพ่อเขาโดยปลอมตัว แม้ว่าโทนี่จะใช้เวลากับพ่อแม่น้อยมากและไม่มีความรู้สึกลึกซึ้งต่อฮาวเวิร์ดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สนใจความสำเร็จของพ่อแม่ แน่นอนว่าเขาอาจไม่ยอมรับสิ่งนี้ เขาภูมิใจและพึงพอใจเสมอที่ความสามารถของเขาเหนือกว่าฮาวเวิร์ด สง่าราศี โทนี่ ฟิลบอกฉันว่าคุณกำลังจะตายเกิดอะไรขึ้น ทันทีที่โทนี่ลงมาบนดาดฟ้าเปปเปอร์ก็วิ่งเข้ามาถามด้วยสีหน้าเป็นกังวล เรื่องไร้สาระที่คุณทำก่อนหน้านี้เพราะเรื่องนี้เหรอ ทำไมคุณไม่เคยบอกใครเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย ฟิล ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ โทนี่ถามด้วยขมวดคิ้วขณะที่เขาได้ยินเปปเปอร์เรียกชื่อโคสันอย่างเสน่หา เขาช่วยเราในเรื่องผลพวงของโอบาดีเมื่อครั้งที่แล้ว และเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เปปเปอร์ไม่รู้ว่าทำไมเธอสังเกตเห็นอย่างคลุมเครือว่าโทนี่มองโคสันด้วยสายตาที่เป็นศัตรู เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เปปเปอร์คุณช่วยกลับไปที่ออฟฟิศของคุณตอนนี้ได้ไหม ฉันมีเรื่องสำคัญมากจะพูดกับเจ้าหน้าที่โคสัน โทนี่ไม่อยากให้เปปเปอร์เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเลวร้ายของชิลดังนั้นเขาจึงแสร้งทำเป็นใจเย็นและขอให้เธอหลีกเลี่ยง ไม่ คุณจะตายอยู่แล้ว ทำไมฉันถึงไม่รู้เรื่องร้ายแรงขนาดนี้จนถึงตอนนี้ คุณรู้ไหมว่าฉันเป็นห่วงคุณแค่ไหนในช่วงเวลานี้ ฉันแค่อยากช่วยชีวิตคุณฉันอยากช่วยแต่ตอนนี้คุณยังไม่อยากให้ฉันรู้อะไรเลย จู่ๆเปปเปอร์ก็ระเบิดอารมณ์ออกมาเธอคือคนที่รู้จักโทนี่ดีที่สุดในโลก แค่มองตาเขาเธอก็รู้ว่ามีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้น เอาล่ะถ้าคุณต้องการฟังให้เพื่อนที่ดีของคุณคุณฟิลโคสันอธิบายว่าชิลนำองค์ประกอบใหม่ที่พ่อของฉันทุ่มเทความพยายามอย่างมากในการค้นคว้าและนำไปใช้เพื่อตัวเขาเองได้อย่างไร ตอนนี้คุณยังต้องการใช้มันเพื่อกระตุ้นให้ฉันด้วย เพื่อเข้าร่วมหน่วย เอส เอช ไอ อี แอล ดี เพราะองค์ประกอบใหม่นี้สามารถช่วยชีวิตฉันได้ โทนี่มองโคสันด้วยใบหน้าที่เย็นชา คุณพูดอะไร เปปเปอร์ตกตะลึงเมื่อได้ยินสิ่งนี้และมองโคสันด้วยความไม่เชื่อ ที่โทนี่พูดจริงหรือเปล่าโคสัน นั่น มันต้องมีเรื่องเข้าใจผิดแน่ๆชิลจะขโมยผลการวิจัยของมอด็อกเตอร์ฮาวเวิร์ดได้อย่างไร เมื่อเผชิญหน้ากับสีหน้าโกรธเกรี้ยวของไอออนแมนโคสันพูดด้วยรอยยิ้มเบี้ยวบนใบหน้าของเขา เขาประหลาดใจมากในใจว่าทำไมโทนี่ถึงรู้ว่าองค์ประกอบใหม่นี้ถูกค้นพบโดยฮาวเวิร์ด แน่นอนว่ามีเพียงชิลเท่านั้นที่รู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณสตาร์คฉันไม่รู้ว่าคุณได้ยินเรื่องนี้มาจากไหน แต่ฉันรับรองว่ามันต้องเป็นข่าวลือแน่ๆ คุณรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบใหม่ที่พ่อของฉันกำลังค้นคว้าอยู่หรือเปล่า โทนี่ถามอย่างไม่สบอารมณ์ ใช่เรารู้แต่นั่นคือทั้งหมดที่เรารู้ชิลไม่มีข้อมูลทางเทคนิคเกี่ยวกับการสังเคราะห์องค์ประกอบใหม่ แล้วมันจะขโมยผลการวิจัยของฮาวเวิร์ดได้อย่างไร ในเวลานี้จู่ๆฟิวรีและนาตาชาก็ขึ้นไปบนดาดฟ้าและตอบคำถามของโทนี่อย่างใจเย็น โทนี่สังเกตเห็นว่าฟิวรี่ถือกระเป๋าเดินทางที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน สไตล์และวัสดุนั้นเก่ามากเหมือนกับผลงานของศตวรรษที่ผ่านมา บางทีคุณอาจได้ยินคำพูดที่ไม่ดีต่อชิลในกลุ่มโอสบอนเนื่องจากเรามีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆที่ไม่พึงประสงค์ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่โอสบอนกล่าวหาชิลว่าขโมยข้อมูลการวิจัยของพ่อของคุณ ฟิวรี่พูดอย่างใจเย็นยกกระเป๋าเดินทางขึ้นแล้วส่งให้โทนี่ คุณเพียงแค่ต้องดูสิ่งนี้แล้วคุณจะเข้าใจทุกอย่าง โทนี่ดูจดหมายด้วยความสงสัยและพบว่ามีจดหมายบางฉบับที่มีกระดาษสีเหลืองอยู่ข้างใน รวมถึงวิดีโอเทปที่มีเนื้อหาที่ไม่รู้จัก เขาหยิบเทปวิดีโอขึ้นมาและชุดเกราะบนแขนของเขาก็เปิดช่องโดยอัตโนมัติ และโทนี่ก็ยัดมันเข้าไปโดยไม่พูดอะไรสักคำ ชุดไอออนแมนไม่เพียงแต่เกี่ยวกับความสามารถในการต่อสู้เท่านั้น แต่โทนี่ยังรวมเอาฟังก์ชันความบันเทิงประจำวันเข้าไปด้วย และการอ่านแผ่นดิสเป็นเพียงชุดพื้นฐานที่สุดเท่านั้น หลังจากนั้นทันทีโทนี่สวมหอมวกเหล็กและเริ่มดูวิดีโอเทป ไม่นานหลังจากนั้นโทนี่ได้ดูวิดีโอบันทึกสุดท้ายและรายการเดียวที่ฮาวเวิร์ดทิ้งไว้ให้เขาเสร็จ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดนิกเฟอรี่คุณพูดถูกฉันเข้าใจทุกอย่างแล้วหลังจากดูเรื่องนี้ ในขณะนี้โทนี่ทำท่าทางที่ทำให้ทุกคนที่อยู่ในปัจจุบันตกใจ ฉันเห็นเขายกปืนใหญ่ขึ้นและเล็งไปที่ฟิวรี่ ชิลไม่ได้ขโมยเทคโนโลยีของพ่อฉันพวกเขาขโมยของที่ระลึกชิ้นเดียวที่พ่อของฉันทิ้งฉันไว้ สิ่งนี้ควรจะมอบให้ฉันเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ไม่เช่นนั้นฉันคงไม่เข้าใจพ่อแม่ของฉันผิดไปหลายปีแล้วบทที่ สามสิบเก้า ข่าวดีจาก X-Men บทที่ สามสิบเก้า ข่าวดีจาก X-Men วางอาวุธลง ขณะที่โทนี่ยกปืนใหญ่ขึ้นและเล็งไปที่ฟิวรี่ นาตาชาและโคลสันก็หยิบปืนพกออกมาทันทีและยืนอยู่ตรงหน้าฟิวรี่ สตาร์ค คุณทำอะไรอยู่ ฟิวรี่ถามด้วยสีหน้าน่าเกลียดเขาไม่เข้าใจว่าความเกลียดชังของโทนี่ที่มีต่อเขามาจากไหน เป็นไปได้ไหมที่โทนี่เห็นบางสิ่งในวิดีโอนั้นซึ่งเป็นอันตรายต่อชิล แต่นี่เป็นไปไม่ได้ในช่วงหลายปีนับตั้งแต่การเสียชีวิตของฮาวเวิร์ดชิลได้วิเคราะห์วิดีโอแบบเฟรมต่อเฟรมนับครั้งไม่ถ้วน ยิ่งไปกว่านั้นชิลเพิ่งสร้างกรอบการทำงานขึ้นมาในเวลานั้น และเป็นไปไม่ได้ที่ฮาวเวิร์ดจะมีความรู้สึกแย่ๆกับชิลถึงขนาดที่เขาจะทิ้งเนื้อหาบางอย่างไว้ในลักษณะที่มีเพียงครอบครัวสตาร์คเท่านั้นที่จะเข้าใจสิ่งนี้ทำให้ความขัดแย้งระหว่างโทนี่รุนแรงขึ้นและหน่วย เอส เอช ไอ อี แอล ดี นี่มันไม่สมจริงเลย เป็นไปได้ไหมว่าวิดีโอนี้ถ่ายโดยไม่ได้ตั้งใจ ไม่ใช่คนที่โทนี่เห็นโฮเวิร์ดใช่ไหม การคาดเดาจำนวนนับไม่ถ้วนเกิดขึ้นในใจของเฟอร์รี่แต่ในที่สุดพวกเขาก็ถูกพลิกกลับทีละคน คุณถามฉันว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ นี่เป็นของที่ระลึกที่พ่อทิ้งไว้ให้ฉัน แต่คุณแอบซ่อนมันไว้ฉันไม่รู้จนกระทั่งวันนี้ นิกเฟอร์รี่คุณคิดว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ โทนี่พูดอย่างไม่พอใจ น่าจะมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับองค์ประกอบใหม่ๆซ่อนอยู่ที่นี่และยังไม่มีใครสามารถถอดรหัสข้อมูลนี้ได้ ถ้ามันสูญหายไปโดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะที่ฟิวรี่อยู่กลางประโยคโทนี่ก็ขัดจังหวะเขาอย่างหยาบคาย หยุดพูดเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับการป้องกันไม่ให้ผู้คนมีแรงจูงใจซ่อนเร้นจากการเรียนรู้เทคโนโลยีองค์ประกอบใหม่ เห็นได้ชัดว่า เอส เอช ไอ อี แอล ดี ของคุณกำลังพยายามรับองค์ประกอบใหม่เพื่อตัวคุณเอง แต่น่าเสียดายที่นักวิทยาศาสตร์ของคุณมีระดับต่ำเกินไปที่จะสร้างมันขึ้นมา โทนี่หัวเราะเยาะ ไม่อย่างนั้นทำไมคุณถึงยอมคืนของให้ฉันตอนนี้ เพื่อช่วยชีวิตฉัน คำพูดนั้นดีกว่าบทเพลง หากคุณใส่ใจเกี่ยวกับชีวิตและความตายของสตาร์กอจริงๆ คุณควรช่วยพ่อแม่ของฉันตั้งแต่แรก ถ้าคุณเปิดวิดีโอนี้ให้ฉันดูทั้งๆที่ฉันไม่รู้อะไรเลยฉันอาจจะขอบคุณคุณจากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆ โอ้ไม่ไม่มีทางเป็นไปได้มันเป็นเรื่องแน่นอน เมื่อได้ยินสิ่งนี้ฟิวรี่ก็หรี่ตาลงสิ่งที่โทนี่พูดก็ตรงประเด็น เห็นได้ชัดว่าเขารู้ล่วงหน้าว่าฮาวเวิร์ดได้ค้นพบองค์ประกอบใหม่แล้ว และได้พิจารณารายละเอียดอย่างรอบคอบแล้ว อย่างน้อยเขาก็มั่นใจว่าฮาวเวิร์ดเองก็ไม่ต้องการให้ข่าวเกี่ยวกับองค์ประกอบใหม่ถูกฝัง ไม่เช่นนั้นโทนี่จะไม่โต้ตอบแบบที่เขาทำตอนนี้ ออสบอร์น จุดที่ทัศนคติของโทนี่เปลี่ยนไปคือในช่วงเวลาสั้นๆเมื่อเขาไปที่กลุ่มออสบอร์นมีเพียงออสบอร์นเท่านั้นที่บอกโทนี่เกี่ยวกับองค์ประกอบใหม่ แม้ว่าฟิวรี่จะเน้นย้ำกับโทนี่ว่าออสบอร์นกำลังแพร่ข่าวลือเกี่ยวกับชิลแต่เขาไม่คิดว่าแฮร์รี่จะรู้เรื่องราวภายในเกี่ยวกับองค์ประกอบใหม่นี้จริงๆ ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ระหว่าง Strategic Science Group และชิลก็อยู่ที่แน่นเนื่องจากแฮร์รี่ได้จัดการกับชิลแล้วและยังจับตัวเจ้าหน้าที่ได้ จึงไม่ยากที่จะค้นหาช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์นั้น การจงใจชักจูงโทนี่ให้เป็นศัตรูกับชิลก็สามารถอธิบายได้ด้วยความขัดแย้งครั้งก่อนกับมอโอกิงเบิร์ดแม้ว่าสิ่งนี้จะทำให้แฮร์รี่ดูเป็นคนใจแคบแต่อย่างน้อยก็มีเหตุผล ตอนนี้ฟิวรี่ตระหนักได้ว่าสิ่งต่างๆมันไม่ง่ายอย่างที่เขาคิดอย่างแน่นอน แฮร์รี่รู้ข้อมูลมากว่าที่เขาควรรู้สตาร์คแฮร์รี่ออสบอร์นบอกอะไรคุณกันแน่ ฟิวรี่ถามโทนี่ด้วยสีหน้าจริงจังเขาเมินเฉยต่อปืนใหญ่ที่เล็งมาที่เขาราวกับว่าเขาแน่ใจว่าโทนี่จะไม่โจมตีเขาจริงๆเฮ้ฉันรู้ว่าคุณจะต้องเริ่มทฤษฎีสมคบคิดแน่ๆโดยสงสัยว่าเด็กอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเคยได้ยินความลับภายในชิลด้วยวิธีการบางอย่างที่ไม่รู้จักฉันขอโทษแฮร์รี่สามารถบอกฉันเกี่ยวกับองค์ประกอบใหม่ๆได้เพียงเพราะว่าเขามีสมองที่ฉลาด โทนี่เยาะเย้ยอย่างเหยียดหยามเดี๋ยวนี้ออกไปจากอาคารของฉันซะและอย่าให้ฉันเห็นใครจากชิลเลยตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ไม่เช่นนั้นฉันจะถูกระเบิดเป็นชิ้นๆที่นี่ ในเวลานี้ปืนใหญ่ฝ่ามือที่โทนี่ยกขึ้นเริ่มเรืองแสงและโคสันและนาตาชาก็เกร็งขึ้นทันทีราวกับกำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ทรงพลัง โคสันมองไปด้านข้างอย่างเงียบๆและมองไปที่เปปเปอร์ที่ตกตะลึงและอยากให้เธอช่วยพูด จู่ๆเปปเปอร์ก็เปลี่ยนสีหน้าโดยไม่คาดคิดและเขาก็จ้องไปที่โคสันและคนอื่นๆอย่างจริงจังแม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจสิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่ผิดอย่างแน่นอนนั่นคือคุณไม่ควรเขาเอาทรัพย์สินของพ่อของโทนี่ไปโดยไม่ได้รับอนุญาตและเก็บมันไว้เป็นความลับไม่ให้โทนี่ เอาละฟิลเจ้าหน้าที่โคสันโปรดออกไปจากที่นี่ นาตาชาโคสันไปกันเถอะฟิวรี่พูดด้วยใบหน้าที่มืดมนราวกับว่าเขากินแมลงวันแล้วจึงออกจากสตาร์คทาวเวอร์พร้อมกับลูกน้องสองคนของเขา หลังจากที่พวกเขาจากไปโทนี่ได้คุยกับเปปเปอร์อยู่พักหนึ่งจากนั้นจึงเริ่มเตรียมการทดลองเพื่อสังเคราะห์องค์ประกอบใหม่ๆ ไม่นานก็ผ่านไปอีกไม่กี่วันแม้ว่าโทนี่จะอุทิศตนให้กับองค์ประกอบใหม่ๆแฮร์รี่ก็ไม่เกียจคร้านเช่นกัน ในขณะที่เขายังคงผลิตอาวุธอัจฉริยะในขนาดเล็กเขายังผลิต อาร์ เค แปดร้อย หลายอันอีกด้วย อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับความพยายามที่ทุ่มเทให้กับเครื่องต้นแบบคอนเนอร์ประสิทธิภาพของ อาร์ เค แปดร้อย เหล่านี้อ่อนกว่าเล็กน้อยแต่แน่นอนว่ามันยังดีกว่า Android ที่ขายภายนอกมาก เนื่องจากกองทัพหุ่นยนต์กำลังก่อตัวขึ้นจึงเป็นไปไม่ได้เลยที่คอนเนอร์จะเป็นคนเดียวไม่ต้องพูดถึงการผลิตแต่ละยูนิตตามข้อกำหนดของคอนเนอร์ แฮร์รี่จึงตัดการแสดงของคอนเนอร์บางส่วนออกและใช้เป็นทหารในกองทัพ ทหารทุกคนมีอาวุธอัจฉริยะครบชุดและประสิทธิภาพการต่อสู้ของทหารก็ไม่สามารถประมาทได้ สาเหตุที่แฮร์รี่ผลิต อาร์ เค แปดร้อย หลายตัวติดต่อกันและทรัพยากรเลือดสีน้ำเงินที่ขาดแคลนยังไม่หมดลงเป็นเรื่องปกติเพราะข่าวดีเกี่ยวกับ X-Men มาจากกรีนแลนด์ สัตว์ร้ายและมนุษย์กลายพันธุ์อื่นๆได้ค้นพบเหมืองนกกระทาขนาดใหญ่ในกรีนแลนด์ในตอนแรกคาดว่าสามารถขุดได้เป็นเวลาอย่างน้อยห้าสิบปีและปริมาณจริงจะมากกว่าที่คาดการไว้เท่านั้น หลังจากได้รับข่าวแฮร์รี่ก็ส่งคนไปสร้างเหมืองทันทีโดยมีไอแมนและเคียนหวนอยู่ที่นั่นสภาพแวดล้อมในท้องถิ่นที่รุนแรงได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นมากทำให้การขุดสะดวกขึ้นมาก แม้ว่าปัญหาเดียวที่สามารถปรับปรุงได้คือสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์อุณหภูมิไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้และประสิทธิภาพการขุดต่ำกว่าสภาพแวดล้อมปกติมากแต่ความสามารถในการขุดในกรีนแลนด์ก็ถือเป็นชัยชนะแล้ว จนถึงทุกวันนี้ยกเว้นกลุ่มโอสบอร์นไม่เคยมีกิจกรรมการขุดขนาดใหญ่เช่นนี้ภายในอาร์กติกเซอร์เคิลอย่างน้อยก็ไม่ใช่บนพื้นผิว เป็นที่น่าสังเกตว่าเมื่อไม่นานมานี้เมื่อทีมสำรวจกลุ่มหนึ่งถูกเคลื่อนย้ายกลับไปยังจุดลงจอดโดยไนท์วอล์กเกอร์เนื่องจากการเบี่ยงเบนเล็กน้อยในการประมาณระยะทางพวกเขาจึงถูกเคลื่อนย้ายไปยังสถานที่อื่นซึ่งไม่ไกลจากจุดลงจอดมากนัก สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่านั้นคือพวกเขาพบว่ามันเป็นจุดลงจอดที่มีร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์มากมาย ร่องรอยเหล่านี้ส่วนใหญ่ถูกฝังอยู่ใต้น้ำแข็งและหิมะคุณจะไม่สามารถค้นพบสิ่งเหล่านี้ได้เว้นแต่คุณจะเป็นมนุษย์กลายพันธุ์ที่มีความสามารถทางประสาทสัมผัสที่ไม่ธรรมดา จากร่องรอยเหล่านี้บีสและคนอื่นๆพบซากเครื่องบินที่ตกที่นี่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งเต็มไปด้วยร่องรอยกิจกรรมของมนุษย์เช่นกัน มีน้ำแข็งขนาดใหญ่สองชิ้นที่แข็งตัวอยู่ในห้องโดยสารซึ่งถูกตัดและนำออกไปเหลือเพียงช่องว่างขนาดใหญ่เพียงสองช่องเท่านั้นบทที่สี่สิบมนุษย์ไบโอนิกชุดแรกออกสู่ตลาด บทที่สี่สิบหุ่นยนต์ชุดแรกออกสู่ตลาด เอ็กเมนไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในเครื่องบินลำนั้นแต่เพิ่งแบ่งปันกับแฮร์รี่เป็นตอนเล็กๆในปฏิบัติการ เมื่อแฮร์รี่ได้ยินคำว่ากรีนแลนด์ซากเครื่องบินและสงครามโลกครั้งที่สองเขาก็เข้าใจทันทีว่ามีอะไรซ่อนอยู่ที่นั่น ฮีโร่สงครามโลกครั้งที่สองสัญลักษณ์แห่งจิตวิญญาณแห่งอิสรภาพสุดยอดทหารคนแรกของโลกกัปตันอเมริกา แฮร์รี่รู้สึกอย่างคลุมเครือว่ายังเร็วเกินไปที่กัปตันอเมริกาจะละลายน้ำแข็งในเวลานี้ท้ายที่สุดตามไทม์ไลน์ในการ์ตูนกัปตันอเมริกาถูกค้นพบหลังจากที่เวนเจอร์สองก่อตัวขึ้นเท่านั้น แม้แต่ในจักรวาลภาพยนตร์กัปตันอเมริกาก็ควรจะละลายหลังจากที่ทอถูกปลดระดับลงมายังโลก แต่แฮร์รี่ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักบางทีหน่วย เอส เอช ไอ อี แอล ดี ในจักรวาลนี้อาจพบกัปตันอเมริกาล่วงหน้าแล้ว สรุปก็คือภารกิจของ X-Men ในกรีนแลนด์เสร็จสมบูรณ์แล้วสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดในพื้นที่ขุดได้รับการติดตั้งแล้วและทรัพยากรที่ขุดได้ก็ถูกส่งไปยังโรงงานหุ่นยนต์ของโอสบอนกรุ๊ปอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะประกอบมนุษย์ไบโอนิกที่สมบูรณ์โดยไม่มีเลือดสีน้ำเงินแต่ส่วนอื่นๆของมนุษย์ไบโอนิกสามารถผลิตได้ตามปกติหลังจากการผลิตอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานานชิ้นส่วนไบโอนิกของมนุษย์หลายพันชิ้นก็ถูกสะสมไว้ คาดว่าภายในสิบวันมนุษย์ไบโอนิกชุดแรกจะถูกประกอบอย่างสมบูรณ์ แฮร์รี่จะเลือกหุ่นยนต์ห้าสิบตัวปรับปรุงพวกมันเล็กน้อยและนำพวกมันไปใช้งานในกลุ่มออสบอร์นเขาจะทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยวิจัยทางวิทยาศาสตร์ให้กับห้องปฏิบัติการต่างๆเป็นหลักและจะแอบสืบสวนและติดตามการทุจริตในหมู่พนักงานทุกระดับ เมื่อพูดถึงการทุจริตเราต้องพูดถึงการทดลองทางคลินิกด้านกายอุปกรณ์ของ ดี อาร์ Octopus หลังจากที่แฮร์รี่อนุญาตให้ออตโต้ทำในวันนั้นดร.ออตโต้ไม่ได้เลือกที่จะรับสมัครผู้พิการจากสังคมให้เข้าร่วมในการทดลองทันที แต่เราเลือกที่จะดำเนินการฝึกหัดขนาดเล็กภายในกลุ่มก่อนโอสบอร์นกรุ๊ปมีพนักงานจำนวนมากซึ่งหลายคนพิการหรือมีสมาชิกในครอบครัวพิการ ดร.ออตโต้รวบรวมพนักงานเหล่านี้ติดตั้งอุปกรณ์เทียมและขอให้พวกเขาลงนามในข้อตกลงการรักษาความลับ ในตอนแรกเขากังวลเล็กน้อยว่าการทดลองประเภทนี้ฟังดูเหมือนเป็นการหลอกลวงและผู้คนอาจไม่เชื่อแต่เมื่อออตโต้อธิบายทุกอย่างให้ผู้พิการทางร่างกายเหล่านี้ฟังพวกเขาทั้งหมดก็เห็นด้วยกับการทดลองนี้โดยไม่มีข้อยกเว้นและพวกเขาก็กระตือรือร้นมากเขาแสดงออกมาว่าเขาอยากเป็นคนแรกที่จะใส่ขาเทียม ผลการทดลองโดยรวมดีมากยกเว้นขาเทียมของผู้ทดลอง ห้าถึงหก คนที่มีข้อบกพร่องในการเขียนโปรแกรมเล็กน้อยเช่นนิ้วชี้และนิ้วกลางของขาเทียมที่ถูกจดจำกลับด้าน ขาเทียมที่ผู้อื่นติดตั้งทั้งหมดทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบราวกับว่าพวกเขามีแขนหรือขาจริง แม้ว่าเนื่องจากความเร็วในการส่งสัญญาณของระบบควบคุมประสาทของมดร.ออตโต้ถึงระดับนาโนวินาทีความยืดหยุ่นของร่างกายเทียมจึงสูงกว่าแขนขาของคนจริงๆมาก ข้อเสียเปรียบเพียงอย่างเดียวอาจเป็นเพราะการตอบสนองจากการสัมผัสนั้นอ่อนแอและการรับรู้ความร้อนความเย็นความเจ็บปวดและอาการคันไม่สามารถเทียบได้กับผิวหนังจริง สิ่งนี้ไม่ได้ป้องกันใบหน้าของผู้ทดลองให้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นราวกับว่าพวกเขาได้เกิดใหม่และพวกเขาก็รู้สึกขอบคุณดร.ออตโต้และแฮร์รี่ผู้ก่อตั้งโครงการ อวัยวะเทียมกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นการผลิตมนุษย์ไบโอนิกเป็นไปตามแผนและการพัฒนาของกลุ่มโอสบอนทั้งหมดกำลังเฟื่องฟู สิ่งที่สำคัญกว่าในขณะนี้คือไอแวนแวงซึ่งอยู่ห่างไกลออกไปบนเกาะหนึ่งในมหาสมุทรแอตแลนติกในช่วงเวลานี้คอนเนอร์อยู่กับเขาทุกย่างก้าวและรายงานความคืบหน้าในการทำงานของไอแวนให้แฮร์รี่ทราบทุกวัน ข้อตกลงของแฮร์รี่กับอีวานคือเขาจะจัดหาวัสดุสำหรับสร้างชุดแส้แส้ชุดใหม่ให้อีวาน และอีวานก็จะมอบพิมพ์เขียวและผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปสำหรับสร้างเครื่องปฏิกรณ์อาร์คให้เขา อีวานเป็นหัวขโมยและยืนกรานที่จะทำชุดแส้ก่อนที่เขาจะยอมมอบแบบนี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่แฮร์รี่จะเห็นด้วยกับคำขอนี้ ถ้าพูดตรงๆในความเห็นของอีวานพิมพ์เขียวการออกแบบนั้นเท่ากับชีวิตของเขา จนกระทั่งวินาทีสุดท้ายเขายอมตายดีกว่ามอบมันให้กับแฮร์รี่ หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นเรื่องขององค์การสร้างชิ้นส่วนบางส่วนให้อีวานจากวัสดุบางอย่าง จากนั้นอีวานก็มุ่งความสนใจไปที่การสร้างเครื่องปฏิกรณ์อาร์คให้แฮร์รี่แสดงความจริงใจของเขา และในที่สุดก็ส่งมอบแบบการออกแบบหลังจากที่ชุดวิปแลชเสร็จสมบูรณ์แฮร์รี่ไม่สนใจความคิดเล็กๆน้อยๆของอีวานอย่างไรก็ตามผลลัพธ์สุดท้ายก็ยังเหมือนเดิม คอนเนอร์ซึ่งสวมชุดเกราะปีศาจสีทองอยู่ที่นั่นเพื่อเฝ้าดูอีวานตลอดกระบวนการทั้งหมด แฮร์รี่ไม่ได้กังวลเลยว่าเขาจะไม่ยอมแพ้ในท้ายที่สุด เพราะแม้ว่าอีวานจะทำชุดแส้เสร็จก็ตาม เขาโดยบังเอิญยังมีมันอยู่จากนั้นเขาก็วางมันไว้ตรงหน้าคอนเนอร์ แฮร์รี่ยังเชื่อด้วยว่าอีวานจะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของคอนเนอร์ และแม้แต่แส้ไฟฟ้าจากเชือกแส้ก็อาจไม่สามารถทำอันตรายต่อคอนเนอร์ได้ อันที่จริงอีวานพยายามทำสิ่งนี้เมื่อวันก่อน หลังจากที่เขาทำแส้ไฟฟ้าเขาพยายามใช้หลังเพื่อบังสายตาของคอนเนอร์ และแอบวางแส้ไฟฟ้าไว้ที่มือของเขา ผลก็คือคอนเนอร์ซึ่งป้อนข้อมูลการเคลื่อนไหวทั้งหมดของมวลมนุษยชาติ มองเห็นแผนของอีวานผ่านข้อต่อของอีวานได้อย่างรวดเร็ว และบิดมือขวาของอีวานตรงจุดนั้นเพื่อเป็นการลงโทษเล็กน้อย ตั้งแต่นั้นมาอีวานไม่เคยกล้าเคลื่อนไหวใดๆเลยอย่างน้อยก็ไม่กล้าต่อหน้าคอนเนอร์ เพียงว่าเขาจะไม่รอจนถึงวันที่เขาไม่สามารถยืนต่อหน้าคอนเนอร์ได้ เพราะหุ่นยนต์ไม่จำเป็นต้องนอน กินหรือดื่มและพวกมันจะไม่งุนงงเมื่อจ้องมองสิ่งเดียวกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน ดังนั้นไม่ว่าอีวานต้องการทำอะไรหรือไปที่ไหน คอนเนอร์จะติดตามเขาทุกย่างก้าวและติดตามทุกการเคลื่อนไหวของเขา อีวานต้องการกล่าวหาว่าสิ่งนี้ละเมิดความเป็นส่วนตัวของเขา แต่น่าเสียดายที่เขาไม่มีสิทธิ์เป็นนักโทษ โคลอี้ แฮร์รี่เรียกโคลอี้มาสั่ง แจ้งสื่อหลักๆทุกแห่งว่าเราจะจัดการประชุมเปิดตัวผลิตภัณฑ์อย่างเป็นทางการสำหรับไบโอนิกแมนในอีกสองวันข้างหน้า นอกเหนือจากโมเดลไบโอนิกแมนที่จำหน่ายโดยเฉพาะแล้ว ยังมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์อนุพันธ์ที่หลากหลายในงานแถลงข่าวด้วย เอาละหัวหน้าคุณจะจัดงานแถลงข่าวนี้ไหม โคลอี้ถามหลังจากพยักหน้า ไม่จำเป็นต่อไปนี้งานจัดงานแถลงข่าวจะเป็นหน้าที่ของคุณและประชาชนจากกรมโฆษณาชวนเชื่อ แฮร์รี่ขึ้นเวทีด้วยตนเองเพื่อประกาศการกำเนิดของมนุษย์ไบโอนิกให้โลกได้รับรู้ เนื่องจากเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และเนื่องจากสถานะของงาน Stark Expo ซึ่งเป็นงานเทคโนโลยีอันดับหนึ่งของโลก จึงไม่เป็นเช่นนั้นจริงๆเพียงพอสำหรับคนธรรมดาที่จะเข้าร่วม แฮร์รี่ไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมในการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ครั้งต่อไปเป็นการส่วนตัว ตามคำสั่งของแฮร์รี่โคลอี้ก็ลงไปจัดกำลังคนทันทีแจ้งให้สื่อหลักทราบและจัดเตรียมการแถลงข่าวในสถานที่เกิดเหตุ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องรอให้โทนี่สร้างองค์ประกอบใหม่ได้สำเร็จ ถ้าเขาทำสำเร็จนั่นหมายความว่าชิลมี Cosmic Cube หรือ Beyond Domain ไม่สนใจเรื่องการขโมยเล็กๆน้อยๆนี้ แฮร์รี่คิดแล้วเขาก็ดูวันที่วันนี้ เวลาผ่านไปเร็วมากผ่านไปอีกหนึ่งเดือนงานของวันนี้ใกล้จะเสร็จแล้วได้เวลานอนหลับฝันดีแล้ว